และผู้เล่นวอลเลย์บอลหญิงยอดเยี่ยมประจำปี 2024 จากทั่วโลกได้แก่แทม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  สวัสดีค่ะ พบกับพี่โจใน JOE fit&fun คลิปนี้พี่โจเอาข่าวดีต้อนรับปีใหม่มาฝากทุกคนก่อนเลยจ้า สาวไทยติด1ใน 100ของโลกผู้เล่นวอลเลย์บอลหญิงยอดเยี่ยมประจำปี 2024 จะเป็นใครนั้นทายจี้ทายจี้ของโลกนะ มีในใจหรือเปล่าทายถูกให้จุ๊บหนึ่งทีฮะ และเปิดลีกก่อนเอาโปรแกรมไปก่อนเลยสำหรับ SV League ลีกญี่ปุ่น แข่งก่อนเสาร์อาทิตย์นี้ 4-5 ติดตามทุกสิ่งอย่างได้ใน JOE fit&fun ก่อนจะไปรับชมรับฟังพี่โจขอคนละ1ไลค์1ติดตามเป็นขวัญและกำลังใจให้พี่โจด้วยนะ จุ๊บ ว้าวว้าวว้าวปรบมือรัวก่อนเลยนะคะสำหรับข่าวดีต้อนรับปีใหม่ของเรานะ พี่โจเอามาฝากทุกคนเลย ปังไม่หยุดกับสาวไทยคนสวยคนนี้ทายถูกไหมทายถูกไหมก็น่าจะทายถูกอะนะ น้องบุ๋มบิ๋วของเรานั่นเองนะคะชัชชุอรโมกศรีล่าสุดติด top 100เน่ นักกีฬาแห่งปี 2024 จากการจัดอันดับของ Volleyball Box เว็บไซต์ Volleyball Box ก็ได้ออกมาเปิดเผยคะแนน top 100นะของผู้เล่นที่ดีที่สุดประจำปี 2024 ของโลก โดยมีสาวไทยติดด้วยทุกคน น้องบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีของเรานั่นเอง ก็ติดอันดับที่เท่าไหร่ 61 โอ้โห นี่ถ้าพี่โจลงคลิปก่อนนะ ทุกคนถูกหวยไปแล้ว เอาไม่ใช่ หวยมันออก 51 อันนี้ 61 ก็ผิดอีกอะมันอยู่ที่ดวงทุกคน ด้วยคะแนน 245.8 แต้ม และผู้เล่นที่ได้อันดับหนึ่งก็ไม่พ้นใครทุกคน เจ๊เป่า เปาลาอีโกนูนั่นเองนะ ผู้คว้าแชมป์โอลิมปิก 2024 แล้วก็ VNL 2024 ไปด้วย แล้วก็ด้วยคะแนนท่วมท้นซะเหลือเกิน 1,390 แต้ม ว้าวว้าวปรบมือเลยนะ ปรบมือให้ระดับ top 10 แล้วก็ปรบมือให้กับน้องบุ๋มบิ๋มเราด้วยอ่ะน้องๆสาวไทยคนอื่นๆ ก็กำลังปังกันอยู่ด้วยนะทุกคน น้องคนนี้เลยลีเกาหลีน้องสองวิภาวีสีทองสำหรับน้องสองนะคะ ตัวตบหัวเสาทีมฮุนไดในลีกเกาหลีเนี่ย คือพี่โจเอา stat มาฝากสถิตินะ ก็น่าจะเป็นเหมือนแบบเป็นลิเบโร่อะ <laughs> ฮุนไดได้เปรียบนะ มีลิเบโร่2ตัว สถิติของน้องสองนะคะ score point เนี่ยมี 165 แต้มนะ Attack Rate นะ เปอร์เซ็นต์ต่อการรุกการตบเนี่ย ก็ 34.98% Block per set บล็อกต่อเซตเนี่ยก็ 0.17 แล้วก็ขุดนะ dig per set นะ ขุดต่อเซตเนี่ยได้ 3.83 ลูกกันเลยทีเดียว Error Point 40 point คือตั้งแต่แข่งอ่ะ 40 point ด้านลีกญี่ปุ่นน้องแนนนะ ก็ฟอร์มแบบโอ้โหปังไม่หยุด ถึงแม้ว่าจะหล่นจาก top one ในอันดับหนึ่งนะ ลงมาแค่ 0.01 เองหลังจากที่จากอันดับ 1 ลงมาอยู่อันดับ 2 นะคะ หลังจาก week สิ้นปี ผู้ที่ทำคะแนนบล็อกสูงสุดก็ได้แก่น้องแนนของเรานะ อยู่อันดับ 2 มี 0.7 0.77%นะคะ ก็ห่างจากอันดับ 1 อยู่แค่ 0.01 เองนะทุกคน week นี้ก็เอาใหม่จ้าทำได้แน่นอน ด้านน้องบุ๋มบิ๋มชัชชุอรนะ นอกจากได้top 100แล้วเนี่ย อันดับที่ 61 แล้วก็ยังปังไม่หยุดนะคะ จากอันดับ 5 ก็กระดึบขึ้นไปเป็นอันดับ 4 นะ ผู้เล่นที่มีคะแนนสูงสุดนะคะ ขึ้นมาอีก 1 อันดับด้วยจาก week ที่แล้วนะ จบไปด้วย 352 คะแนน และก็เป็นตำแหน่งหัวเสาเพียงหนึ่งเดียวใน top 5 ด้วย ตำแหน่งอื่นเนี่ย ส่วนใหญ่ก็เป็น middle block ก็คือบอลเร็วอะนะคะ MB ลูกเราก็เล่นตบซะนะ ทั้งหัวเสาทั้ง 3 เมตรอะนะ ตบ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 จริง ๆ แล้วเนี่ยน้องบุ๋มบิ๋มเนี่ยมีลูกเล่นมากกว่านี้นะ ถ้า ลีกญี่ปุ่น ถ้าฮิเมจิจะมีแบบบีทับบีแทรกอะไรทับองทับเอ็กไหลหลังบุ๋มบิ๋มก็เล่นได้นะ <laughs> ลองดูลองดูนะคะ ก็เดี๋ยวกระดึบขึ้นไปอีกแน่นอนสำหรับบุ๋มบิ๋มของเรานะอ่ะเราไปดูโปรแกรม SV League ลีกญี่ปุ่นกันนะคะ จะเปิด week แรกมานี่เลยปีใหม่นะ เป็น week ที่ 12 น้องเพียวของเราจะเจอกับน้องเตยละคราวนี้ทุกคน โปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง SV League ญี่ปุ่นสัปดาห์ที่ 12 วันเสาร์ที่ 4 มกราคม 68 นี้นะคะ เกมที่ 1 ก็จะเป็น 11 นาฬิกาน้องบุ๋มบิ๋มฮิเมจิจะเจอกับคุโรเบะนะ 11 นาฬิกานะ ประมาณ 11นาฬิกา5นาทีอ่ะน้องไก่กุนมากินวิง ก็จะเจอกับโอซาก้ามาเวลัส เที่ยง 5 นาที น้องยูฟ่าอารันมาเล่จะเจอกับเดนโซแอริบี แล้วก็เที่ยง 5 นาทีนะคะ น้องแนนนุกนิก PFU บูแคทจะเจอกับเซกะฮิซามิสึสปริง และบิ๊กแมดบิ๊กแมดบ่ายโมงครึ่ง น้องเพียว NEC Red Rocket จะเจอกับน้องเตยควีนซีคาริยะ เชียร์ใครดีนะ เชียร์สองทีมเลย เชียร์ซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาที สูตรเดิมสูตรนี้ใช้ได้ผล เชียร์ทั้งคู่เวลาสาวไทยแข่งกันเองอะนะ ก็ พี่โจคิดว่าก็มีลุ้นอยู่อะน้องเตยยังชนะบุ๋มบิ๋มมาได้เลย ก็เนี่ยเดี๋ยวก็สลับกันเสาร์อาทิตย์แข่งเหมือนกันนะคะ 4-5 มกราและเกียมเลยทุกคนเกียมเกียมเกียม ได้เวลาเชียร์น้องชมพู่พรพันธ์กันแล้วจ้า ใกล้แล้วใกล้แล้ว โปรแกรมลีกอเมริกา 2024-25 Pro Volleyball Federation 2025 ก็จะออกสตาร์ทวันที่ 9 มกราคม 68 นี้เวลา 6 โมงตรงทีมของน้องชมพู่พรพันธ์เกิดปราดของเราออรันโดวาคิลีก็จะปะทะเดือดกับทีมซานดิเอโกโมโจ เอะโออะไรยังไงโมโจ ทีมเก่าของเจเจนี่นะ หรือว่าจะมีเจเจด้วยหรือเปล่านะ ก็ติดตามเชียร์กันได้นะคะ 9 มกรา 8 ก่อน 8 ก่อนทุกคน ลีกเกาวันที่ 8 มกรานี้พี่โจเอาโปรแกรมของน้องสองกับน้องโมเมไปลงให้ตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วนะ save เลย save ด่วน 8 มกรา5โมงนะคะ น้องสองกับน้องโมเมก็จะเจอกันเองด้วยในลีกเกาหลีนะคะ ขอบคุณแฟนๆและ FC ที่เม้นมาทักทายสวัสดีปีใหม่กับพี่โจด้วยนะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆ แข็งแรงแข็งแรงด้วยนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกใจทุกเม้นทุกการติดตามทุก Super Thanks ทุกการกดสมัครสมาชิกช่องและทุกการช้อปปิ้ง ขอบคุณครับ สัญญากันแล้วนะ ว่าจะเชียร์วอลเลย์บอลสาวไทยไปจนนู่นเลย LA 2028 สู้เว้ย พวกเราเนี่ย หมายถึงกองเชียร์เนี่ย พวกเราเนี่ย